โอเค อ่ะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ ขนมไทยไร้เทียมทาน อยู่ในเล่มภาษาพาทีเรียนเนื้อหาไปแล้วคราวนี้จะมาทบทวนมีขนมไทยอีกมากมายเลยที่ครูพลอยอยากที่จะให้เด็กดูนะคะไปดูกัน นะคะมีเยอะแยะมากมายเรามาดูไปพร้อมกันค่ะ
สังขยาหน้าไข่คุ้นเคยมี
เป็นกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานซึ่งเป็นเกี่ยวกับขนมไทยทั้งหมดเลยนะ เราก็จะ เห็นว่ามีขนมไทยอะไรบ้าง
แกมกับข้าวเหนียวสีโศกยอม เป็นในนามว่าที่สมรแม่ มาแม่ แถลงว่าโศกเสมอพร้อมเทียบแอ อกอ่อน สังขยาหน้าตั้งไข่ข้าวเหนียวใส่ สีโศกแสดง เป็นใน ไม่เคลือบแคลงแจ้งว่าเจ้า เศร้าโศกเหลือซาริมลิมหวานลำแทรกใส่น้ำกะทิ เจือวิตกอกแห้งเครือได้เสพริมพิมพ์แสนโรยลำเจียกชื่อขนมนึกชม หอมช่วยโชยไกลกลิ่นดินแดโดยโหยให้หา บุงางามมัดสกอดกอดอย่างไร น่าสงสัยใครขอถาม กอดเคล้น จะเห็นความขนมนามนี้ ยังแคลงลุตตีนี้น่าชมแผ่แผ่นกลมเพียงแผ่นแพง โอชา หน้าไก่แกงแคลงของแขกแปลกกลิ่นอายขนมจีบเจ้าจีบพองามสมสอประพิมพ์ประพายนึกน้องลุงจีบกลายชายพกจีบกลีบแนบเนียนรสรักยากลำนำประดิษฐ์ทำขนมเที ยนคำหนึ่งนิ้วนางเจียนเทียนหล่อเหลาเกลากลึงกลม
กินค่ะกิน
ทองหยิบทิพเทียมทัดสามหยิบชัด
เป็น
หน้าเชยชม
ตัว
หลงหยิบ ว่ายาดมก้มหน้าเมินเขินคุยใจ ขนมผิงพิงเผาร้อนเพียงไฟฟอนฟอกสวงใน ร้อนนัก รักแรมไกล
มาก
เมื่อไรเห็นเจียนส
ว่าไงใช่ไหมจ๊ะ
วง รังไร รอยด้วยแป้งเหมือนน้องแกล้ง
จ้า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  จ้าเอา 2 ลิตรใช่ไหมจ๊ะ
ทำรัง โอ้ อก
2 ลิตร
นกทั้งปวงยังยินดีด้วยมีรัง ทองหยอดทอง
โซดาเดี๋ยวเขาแอดไป
ทองม้วนมิตร คิดความหลัง สองปี
ไป
สองปิดบัง แต่ลำพังสองต่อสองงามจริงจะมงกุฎ ใส่ชื่อดุจ มงกุฎทอง
ขนมจาก
เรียมรำคำหนึ่งปองสะอิ่งน้อง เชยยน บัวลอยเล่บัวงามคิดบัวกามแก้วกับต้น ปลังเปล่งเคร่งยุคนสะทน
ลอย ที่
นุด
น้ำ
ดุจประทุม
คำตอบด้วยในแบบฝึกหัด
ช่อม่วงเหมาะมีรส หอมปรากฏ กลโกสุม คิดสีสไล คลุม หุ้มห่อม่วงดวงพุตานฝอยทองเป็นรองใย
ฝอยทอง
เหมือนเส้นไหม ไข่ของหวาน คิดความยามเยาวมานเย็บจุนชัยไหมทองจีน
บริษัท S&P นะคะก็ผลิต วิดีโอนี้ขึ้นมานะ ให้เราได้ดูกันนะคะก็มีขนมมากมายเลยใครจำได้บ้างว่ามีขนมอะไรบ้าง
ทองหยิบ ทองหยอด
โอเค
เอ้ยหยอกหยอก
สอดไส้
ฝอยทอง
บัวลอย
ไทยมีอะไรบ้างคะนอกจากในวิดีโอก็ได้เด็กตอบขนมไทยสิมีอะไรบ้างเอ่ย
ขนมเทียนค่ะ
สาคู
ขนมเทียน
ขนมบ้าบิน
ขนมเทียนค่ะ
ขนม
เฉาก๊วย
ขนมอะไรอีก
บัวลอย ขนม
บัวลอย
ฝอยทอง
โอเค
ขนมทองหยิบ
โอเค
ทองหยอด
ทอง
ทอง
กระจาย
ทองม้วน
โอ ถ้าเด็กๆใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมเปิดกล้องด้วยนะคะปิดไมโครโฟนด้วยนะเปิดกล้องด้วยปิดไมโครโฟนด้วยนะคะ
ทองกระจาย
เวลาครูพลอยถามคำถามเราก็ตอบได้พอตอบเสร็จแล้วก็ปิดเยี่ยมมากนะคะโหตอนนี้ เรียนกันเยอะมากเลยตอนนี้มีคนเข้ามาเรียนเยอะแยะเลยแล้วครูพลอยก็อัดวิดีโอไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กล้องนะคะเด็กๆเราได้ดูขนมเยอะแยะเลยวันนี้นะคะขนมมากมายเลยแล้ว เด็กๆก็น่าจะจำขนมไทยได้เยอะแยะเลยคราวนี้นะคะเรามาดูกันว่า ขนมไทยเนี่ย มีความพิเศษอย่างไรนะคะนอกจากที่จะ เป็นเรื่องของ อาหารอร่อยแล้ว ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของความมงคลด้วยนะคะ เกี่ยวกับตำนานความเชื่อต่างๆแล้วเด็กมาฟังดูสัก3 นาทีนะคะว่าความเชื่อเกี่ยวกับขนมไทยเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะคะอย่างเช่นมีแบบฝึกหัดข้อหนึ่งบอกว่าถ้าเราจะเลือกขนมไปงานขึ้นบ้านใหม่ เราจัดงานขึ้นบ้านใหม่เราจะเลือกขนมไป เราจะเลือกขนมอะไรหลายๆคนก็ตอบได้อย่างดีนะคะตอบได้อย่างถูกต้องก็คือเลือกขนมที่เราชอบก็ได้หรือเลือกขนมที่เกี่ยวกับความเชื่อเป็นตระกูลทองต่างๆเพราะว่าขึ้นชื่อว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองต่างๆก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งด้วยนะคะก็ ให้เด็กๆดูนะคะตอนนี้เด็กๆอย่าเพิ่งเปิดไมค์นะคะปิดไมค์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าขนมไทยนี้นะคะ ตระกูลต่างๆขนมตระกูลต่างๆตระกูลฝอยทองขนมชั้นหรืออะไรต่างๆมีความหมายอย่างไรนะลองมาดูกัน
ขนมไทยเอกลักษณ์ของความเป็นไทย นอกจากจะมีความงดงามวิจิตรละเอียดอ่อนพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำแล้ว ยังมีรสชาติที่อร่อยมากด้วย ขนมไทยแต่ละชนิดจะมีชื่อเรียกที่แฝงไปด้วยความหมายอันเป็นสิริมงคล ขนมมงคลหมายถึง ขนมไทยที่นำไปใช้ประกอบเครื่องคาวหวาน ถวายพระ เลี้ยงแขกในงานพิธีมงคลต่างๆ เช่น งานมงคลสมรส งานบวช หรืองานขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น มีขนมมงคล 9 อย่างดังนี้ ขนมทองหยิบ เป็นขนมมงคลที่มีลักษณะงดงามคล้ายดอกไม้สีทอง ใช้ความปราณีตและพิถีพิถันเป็นอย่างมาก ในการประดิษฐ์ประดอยจับกลีบให้มีความงดงามเหมือนกลีบดอกไม้ เชื่อว่าหากนำไปใช้ประกอบพิธีมงคลต่างๆ หรือให้เป็นของขวัญแก่ใครแล้ว จะทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย หยิบจับการงานสิ่งใดก็จะร่ำรวยมีเงินทอง สมดังชื่อทองหยิบ ขนมทองหยอด ใช้ประกอบในพิธีมงคลทั้งหลาย หรือมอบเป็นของขวัญในโอกาสสำคัญสำคัญ แก่ผู้ใหญ่ที่เคารพรัก หรือญาติสนิทมิตรสหาย แทนคำอวยพรให้ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้จ่ายอย่างไม่รู้หมดสิ้น ประดุจให้ทองคำแก่กัน ขนมฝอยทองเป็นขนมในตระกูลทองที่มีลักษณะเป็นเส้น นิยมใช้ในงานมงคลสมรส ถือเคล็ดกันว่า ห้ามตัดขนมให้สั้นต้องปล่อยให้เป็นเส้นยาวๆ เพื่อที่คู่บ่าวสาวจะได้ครองชีวิตคู่และรักกันได้อย่างยืนยาวตลอดไป ขนมชั้น เป็นขนมมงคลจะต้องหยอดขนมชั้นให้ได้ 9 ชั้นเพราะคนไทยมีความเชื่อว่าเลข
ปิดไหม
9 เป็นเลขสิริมงคล หมายถึงความเจริญก้าวหน้า และขนมชั้น ก็หมายถึงการได้เลื่อนชั้น เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ขนมทองเอก แสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียว ประมาณว่ารักเดียวใจเดียวหรือความเป็นที่สุด ขนมเม็ดขนุน แทนคำอวยพรว่า จะทำอะไรก็มีแต่คนคอยสนับสนุนค้ำจุนให้เจริญก้าวหน้า ขนมจ่ามงกุฎแทนคำอวยพรว่าให้เจริญก้าวหน้าเพียบพร้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ขนมเสน่ห์จันทร์ทำให้เป็นคนมีเสน่ห์มีแต่คนรักใคร่ ขนมถ้วยฟู แทนคำอวยพรว่ามีแต่ความเจริญและเฟื่อง
ถ้าเราใช้ขนมนี้ในงานต่างๆ ก็ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความหมายเป็นความเชื่อนะคะของคนไทยนะคะ ว่าขนมแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความพิเศษของมันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกขนมที่จะไปเป็นงานมงคลของเราเนี่ย เราก็ควรจะเลือกขนมที่มีชื่อที่มันมงคลด้วยนะคะเด็กๆคราวนี้นะคะครูพอยต์เนี่ยได้ให้ งานใบงานไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ใครมีใบงานอยู่กับตัวนำขึ้นมาเลย
โย
มาดูกัน
อ๋อ
เกียรติศักดิ์บัวป้อง ปิดไมค์ด้วยนะคะ เด็กๆมีใบงานนี้อยู่กับตัวใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอเค เรามาดูกันนะคะว่า เราจะรู้ไหมว่า คำถามนี้ตอบว่าอะไรนะคะ อ่านว่าฉันเป็นขนมไทยทำในเทศกาล เดือนสิบสืบสาน กินคู่กล้วยไข่ ทำจากข้าวพอง ถั่วงาคั่วใหม่ แบะแซ น้ำตาลใส่ กวนให้เข้ากัน เรามาตอบไปพร้อมๆกันเด็กๆเอาใบงานขึ้นมาหรือยังเอาใบงานขึ้นมาแล้วนะ อ้าวเด็กๆคิดว่าบทร้อยกรองนี้เนี่ยเขา พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ อยู่วรรคแรกเลยฉันเป็น ขนมไทยพูดเกี่ยวกับขนมไทยเวลาคุณพ่อถามเด็กเปิดไมค์ตอบได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อแรกจึงตอบว่า อะไรคะบทร้อยกรองนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ขนมไทยเกี่ยวกับขนมไทย
ขนม
ขนมไทยต้อง
ขนมไทย
เขียนได้เลยเราทำพร้อมๆกันนะคะ น้องมิกซ์ เขียนในกระดาษตัวเองนะน้องมิกซ์นะคะ เกี่ยวกับขนมไทยนะคะ เอาต่อไปเด็กๆดูต่อเขาถามว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะที่เขาบอกไว้ทำจากอะไรคะ ทำจาก
ข้าวพอง
ข้าวพอง ข้าวพอง
ถั่วงา
ถั่ว งาอะไรอีกคะ มีอะไรอีก แบะแซ นะคะแบะแซ แบะแซแล้วมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง น้ำตาล
ตาล
น้ำตาลนะคะเขียนเองได้ไหมได้นะ น้ำตาลนั่นเองนะคะ น้ำตาลนั่นเองนะคะ แบะแซแล้วก็น้ำตาลเขียนให้ครบนะน้ำตาล โอเค เดี๋ยวเราเขียนกันก่อน ต่อไปเขาถามว่ามีวิธีการทำอย่างไร มีวิธีการทำอย่างไรเอ่ย ใช้กรรมวิธีทำอะไรลูก ข้อสุดท้าย
กวนค่ะกวน
ไปลูกกวน
ถูกต้องกวนกวน เขียนเลยกวน กวน เก่งมากอันไหนไปแล้วคุณพ้อยไปเลยนะ ชุติการเขียนในกระดาษตัวเองนะลูก ผมให้ลบแล้วอันไหนเสร็จแล้วลบแล้วนะ วิธีการกวนต่อไปข้อ4เขาตอบว่าขนมดังกล่าวนิยมทานคู่กับผลไม้ใดคะ
กล้วยไข่ค่ะ
ถูกต้องเก่งมากกล้วยไข่ กล้วยไข่ และจะพบขนมชนิดนี้ได้ในช่วง
เดือนสิบสืบ
ใด ถูกต้องเดือน10รู้ไหมเด็กๆว่าเทศกาลเดือน10น่ะ
เดือน
เทศกาลเดือน10เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเทศกาล สารทไทยนะคะเขียนไปด้วยสารทไทย เรียกว่าเทศกาลสารทไทย เทศกาลสารทไทย และลองทายดูซิว่าขนมชนิดนี้ชื่อว่าอะไร อะไรเอ่ยเป็นขนมไทยอยู่ในเทศกาลเดือน10กินคู่กับกล้วยไข่ทำจากข้าวพองขนมอะไรเนาะมันพองๆกรุบกรอบกรุบกรอบมีถั่วมีงาแล้วก็ใส่แบะแซเหมือนน้ำตาลนะลูกเหมือนน้ำตาลเหนียวเหนียวนะคะกวนให้เข้ากันมีถั่วด้วย กิน มีคนตอบดิวเวอร์เปิดไมค์ด้วยดิวเวอร์
วิทยาศาสตร์คะ
ดิวเวอร์ดิวเวอร์
กายศาสตร์ค่ะ
ถูกต้อง
โอ้ ยตอบถูกแล้ว
ถูกต้องพิมพ์พัฒน์ก็ตอบถูกเหมือนกันนะคะกระยาศาสตร์เก่งมากเก่งมากกระยาศาสตร์
เสร็จแล้วไปตั้งนานค่ะ
ตอบเสร็จแล้วปิดไมค์ด้วยนะเรียบร้อยไหมเด็กๆสรุปว่าบทร้อยกองนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับขนมไทยและมีส่วนผสมก็คือข้าวพองถั่วงาแบบแซน้ำตาลและมีกรรมวิธีการก็คือการกวนอีกทั้งกินคู่กับกล้วยไข่และพบได้ในเทศกาลสารทไทยเดือน10นะเดือน10เทศกาลเดือน10นะเดือน10เขียน10ด้วยเดือน10นะคะสารทไทยและขนมในที่นี้มีชื่อว่าขนมกระยาสารทนั่นเองนะเก่งมากนะคะ ไม่ยากเลยนะคะใบงานที่ให้ไปเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องขนมไทยใกล้ๆตัวเราแล้วซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีหรือบ้านเราเนี่ยอำเภอศรีมโหสถโคกปีบเราเนี่ยก็ทำกระยาสารทด้วยนะคะต่อไปเด็กๆอันนี้เป็นการทบทวนในเรื่องของน้ำใจกระรอกน้อยจำได้ไหมว่าเราเคยทำในเล่มทักษะภาษาแล้วจำได้ไหมเอ่ยนะคะคราวนี้มาช่วยกันตอบพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวครูพ้อยจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะมะปรางกับแม่ปลูกบ้านอยู่ในสวนเล็กๆอยู่แถวชานเมืองมะปรางเนี่ยตื่นเช้าตรู่เพื่อทำขนมกล้วยไปส่งแม่ที่ตลาดแต่พอทำขนมเสร็จมะปรางก็จะจัดขนมตามจำนวนที่แม่ค้าสั่งแต่ 2-3 วันมาเนี้ยแม่ค้าคนหนึ่งนะบ่นว่าทำไมมะปรางเนี่ยส่งขนมไม่ครบนะคะขาดไปจำนวน1ห่อมะปรางก็เลยรีบขอโทษนะคะทำผิดไม่รู้เพราะอะไรแต่ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเนาะพอเสร็จแล้วขอโทษปุ๊บแล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้ขาดอีกนะ ก็ทำขนมนับเสร็จสรรพและไม่ขาดแน่นอนแต่พอไปให้แม่ค้าแม่ค้าก็บอกขาดเหมือนเดิมนะ1ห่อ มะปรางก็เลยกลุ้มใจมากก็เลยคิดหาทางแก้ไขนะคะคิดหาทางแก้ไขวันนั้นพอมะปรางจัดขนมเสร็จนะคะก็สังเกตการอยู่ที่ประตูว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อหาสาเหตุ ทันใดนั้นมะปรางก็เห็นกระรอกน้อยตัวหนึ่งหางเป็นพวงเลยนะคะกระรอกก็เป็นสัตว์ที่มีหางพวงนะคะเห็นหางวิ่งออกมาลากขนมไปนะคะเธอยิ้มออกมาอย่างดีใจเพราะว่าเห็นความน่ารักนะคะไม่ได้ว่าอะไรกระรอกน้อย ต่อมามะปรางใจดีเขาอีกวางขนมให้กระรอกน้อยกระรอกน้อยจะได้ไม่ต้องมาเอาขนมของมะปรางนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะกระรอกน้อยก็ออกมากินทุกวัน พอเสร็จแล้วมะปรางก็แปลกใจมากว่าทำไมเวลาเดินไปเก็บมะพร้าวในสวนจะเห็นมะพร้าวเนี่ยตกอยู่ใต้ต้นวันละ 2-3 ลูกมะปรางก็คิดว่าฝีมือกระรอกแน่เลยก็เลยรู้สึกตื้นตันใจเพราะกระรอกเนี่ยมี ความกตัญญูตอบแทนบุญคุณของมะปรางนะคะนี่ก็คือเรื่องน้ำใจของกระรอกน้อยนะคะ มาช่วยครูไพ่ตอบกันหน่อยนะคะมาช่วยครูไพ่ตอบว่า อันนี้ไปเร็วๆเลยนะเดี๋ยวเด็กไปทำเลยเพราะว่าเป็นการทบทวนในเรื่องทักษะภาษาด้วยนะคะตัวละครมีใครบ้างคะช่วยครูไพ่ตอบหน่อยเร็ว
มีมะปางค่ะ
มีใคร
มีแม่
ปางแม่
ไหมคะ
โอเคมะปรางกับแม่ค้าแล้วก็มี
มะปางแม่ค้าแล้วก็กระรอก น้อย แม่กระรอก
กระรอก น้อยเก่งมากอ้าวเขาถามว่าข้อสองเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
กระรอกน้อย
มะปรางก็จะนำขนมไปส่งแต่กระรอกน้อยทำไมคะมา
เอาไปกิน
ลากขนมไปกินซะแล้วนะคะมาลากขนมไปกินซะแล้วนะคะต่อไปนะคะ เกิดขึ้นที่ไหน มีสองที่ก็คือ
บ้านของปาง
บ้านของมะปรางคือบ้านสวนแถวชานเมืองนะคะแล้วก็ตลาดนั่นเอง
ของมะปาง ตลาด
ต้องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่ ตอน เช้ากลางวันหรือหัวค่ำ
เช้าตรู่
เช้าตรู่มาต่อไปแล้วผลสุดท้ายเป็นอย่างไรคะ
มะปางได้รับคำตอบแทนคือกระรอกน้อย
ถูกต้องกระรอกน้อยเป็นคนที่มีความกตัญญูมะปรางก็ได้รับของตอบแทนนะคะเก่งมากเด็กๆอ้าวต่อไปเด็กๆมาดูแผนภาพความคิดนะคะ เรื่องขนมไทย นะ ต่อไปเรื่องขนมไทยเมื่อกี้ไปทำให้เรียบร้อยนะคราวนี้มาเรื่องขนมไทยเด็กๆเรามาช่วยกันตอบคำถามเวลาจะหมดแล้วนะคะเวลาซูมจะหมดแล้วมาช่วยกันตอบคำถามกันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมจดจำไปทำแบบฝึกหัดนะคะขนมไทยวิธีทำมีอะไรบ้าง เมื่อกี้กายศาสตร์ใช้วิธีทำคืออะไรคะ การ กวนถูกต้องมีอะไรอีก ถ้าเป็นบัวลอยใช้การ
ใช้การ ต้มเหรอ
ต้มถูกต้องเก่งมากถ้าเป็นขนมผิงใช้การ
ผิง
ถ้าเป็นขนมเทียนใช้การ
นึ่งเหรอ
ถูกต้องถูกต้องใช้การนึ่งใช้การนึ่งถ้าเป็น
นึ่ง
ขนม ข้าวต้มมัดใช้การอะไรเหมือนกัน
นึ่งเหมือนกัน
นึ่ง
นอกจากนั้นยังมีการเผาการจี่การปิ้งการย่างถ้าเป็นมันเป็นเผือกมักจะเอาไป
ใบ
หวาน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 ทำอะไรหวานหวาน เขาเรียกว่าอะไรลูก เอาไปเชื่อมนะเอาไปเชื่อมนะคะ ขนมไทยทางซ้ายมือมีลักษณะอะไร มีลักษณะยังไงขนมไทยทางด้านซ้ายมือมีลักษณะยังไงคะ มีกลิ่นหอม มีรสชาติที่หวาน มีการปรุงแต่งจาก ธรรมชาติด้วยใช่ไหม ธรรมชาติด้วยนะคะมีชื่อในความหมายที่ดีด้วย ชื่อขนมด้านล่างมีขนมอะไรบ้างเด็กตอบชื่อขนมไทยคนละหนึ่งอย่างแล้ว
กระยาศาสตร์
ยาศาสตร์อะไรอีกคะ
ขนมบ้าบิน
ขนมบ้าบินขนมชั้น
บัว ข้าวต้มมัด
ขนม ข้าวต้มมัด
ขนมเล่ไล่
ขนมเล
ขนมเทียน
ขนมเทียน
ขนม
ทองหยิบทองหยอด
ทองหยิบทองหยอด
ขนมต้มแดง
เก่งมากคราวนี้มาดูสุดท้ายส่วนประกอบหลักของขนมเครื่องปรุงส่วนประกอบของขนมไทยเนี่ยมีอะไรบ้างที่ขาดไม่ได้เลยต้องใส่อะไรบ้างคะ
น้ำตาล
ถูกต้องน้ำตาลมีอะไรอีกมีอะไรอีก
แป้ง
กะทิ
แป้ง
แป้งแล้วก็กะทิ ถ้าใครคิดอะไรออกก็ใส่ไปได้อีกนะคะโอเค โอเคค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวครูพลอยอัดคลิปไปแล้วนะอัดคลิปไปแล้วนะคราวนี้ครูพลอยขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ยิ้มหน่อยเปิดกล้องแล้วยิ้มหน่อยเด็กๆทุกคน กล้องนะนับหนึ่ง นับสองนับ สามยิ้ม โอเคสำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยก็จบลงไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครูพลอยจะแจ้งเวลานะคะแล้วก็มาเจอกันอย่าลืมไปทำใบงานของเรานะคะไปทบทวนด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีเด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบายทุกคน